สวัสดีค่ะ อัปเดตเช้านี้นะคะ ที่สวนเล็กๆ ฟาร์มสุขข้างๆบ้านนะ อันนี้น้องพายุนะคะ อืม คุณแม่ เมื่อวานแยกนอนคิวหนึ่งส่งลูกค้าไปแล้วนะคะ อันนี้น้องคิวสอง สวยๆเลย มีใครสนใจจองติดต่อมีได้นะคะ นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยมีจะคลอดลูกแล้วนี่ ดูได้ สวยมากค่ะ น้องสวยทุกต้น แต่ต้องรอให้ใหญ่อีกสักสองใบผมจะ แยกชำให้นะคะ นี่ อาทิตย์ต้นต่อไปนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้ไม่จะเปิดจองนะ รอใบนี้เคลียร์คลายก่อน เดี๋ยวจะเปิดให้จองนะคะ ต้นนี้ก็จองอยู่ที่ หนึ่งร้อยเค นะคะ ต้นใหญ่แล้วนะ นี่ลำต้นเกือบเท่าแม่ละ มีใบเยอะแล้วนะคะ ลายสวยนะ ต้นนี้ลายเขาสวย ใบใหญ่ลายสวยตั้งแต่ใบล่างเลย สนใจติดต่อมาได้นะคะ มาดูน้องพายุอีกต้นหนึ่ง นี่ สวยๆเลย พายุละเอียดยิบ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 เลยนะคะ นี่ดู ใส่กล้องสดให้ดูเลยนะคะ อันนี้ก็เปิดนะคะ ตั้งแม่แล้วนะ สวยๆเลย สนใจสอบถามได้นะคะ น้องพายุอันนี้ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเค นะคะ มาดูต้นต่อไป อันนี้คุณแม่ ด่างสเตียด้วยนะ มีด่างสเตียติดมาเกลมาด้วย แล้วก็ลายยิบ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 เม็ดฝนเลยค่ะ พายุฝนเลย คุณแม่ต้นนี้มีลูกหนึ่งนะคะ นี่ลูกหนึ่ง อ่า อันนี้มีเปิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเค สอบถามได้นะคะ แล้วก็อันนี้สวยๆเลย ลายสวยมากๆ อ่า ต้นใหญ่แล้วนะคะ ตั้งแม่ได้เลยพร้อมออกลูกแล้วเนี่ย พร้อมออกหน่อแล้ว ต้นนี้ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเค ค่ะ ต้นน้องน้อยจิ๋วแต่แจ๋วนะ ลายสวยนะ อันนี้มีสามตาหน่อนะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเค อันนี้ลายพายุฝนนะคะ ไม่ใช่เม็ดฝนที่เพิ่งตกลงมานี่นะ สวยมากๆเลยนะต้นนี้ลายแล้วก็ลูกหนึ่ง อันนี้ไม่แพงนะคะ อันนี้เปิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเค นะ สวยลายสวยมากๆเลย อนาคตไปต่อได้ มีอีกเยอะนะคะ สนใจต้นไหนลองสอบถามนี้มาได้นะ อันนี้ก็สามหน่อนะคะ ลูกสามหน่อเลย สนใจเดี๋ยวขอรูปเพิ่มเติมได้ลายด่างลงก้านเลย อันนี้ก็ตั้งแม่ อันนี้ชำส่งลูกค้านะคะ นี่เดี๋ยวนี้พาไป ต้นนี้ก็สวยจัดๆเลยนี่ ด่างวากิวด่างสเตียมีครบเลยนะคะ ไว้สวยมากๆละเอียดยิบพายุฝน ชุบชุบสเตียติดทุกใบนะคะ ติดทุกใบสวยๆเลย สวยจริงๆต้นนี้อนาคตไกลมากเลย และพร้อมกับลูกสามหน่อ ลูกมีสามหน่อนะคะต้นนี้นี่ แล้วก็น้องพายุตุ๊กแก อ่า นี่ นี่ใบใหม่เพิ่งกลางนะคะ น้องสวยมากเลยนะจีบน้องได้นะคะ ลายจัดๆเลยตอนนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เอ็ม ตอนนี้แปดร้อยเก้าสิบมีคนจองแล้วแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องกู้ไม่ผ่านอยู่ ค่ะ แล้วก็ต้นนี้โอ้ยอันนี้คือลูกรักลูกรักของมีทุกต้นเลยนี่ หนึ่งในลูกรักที่สุดในโลก อันนี้เป็นพายุจัดๆเลยค่ะต้นสูงใหญ่แล้วแล้วก็มีหนึ่งหน่อด้วย อันนี้นี่ น้องสวยมากๆเลยนะคะอันนี้เปิดหนึ่งหน่อ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านเหมือนกัน นี่ ตามนี้นะคะ อันนี้คุณแม่หลายๆต้นที่เห็นมานะคะนี่เป็นคุณแม่ของเขา นะแค่นี้กันนะคะใครสนใจพายุหรือว่าต้นไหนๆโทรหามีได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เจ็ด หรือทักแชททักเฟซมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ